วิธีสร้างพลังงานแบบใหม่ใช้ไม้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่นักวิจัยให้ความสำคัญพอๆกับการสร้างหุ่นยนต์การสร้าง AI เลยนะคะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการทำให้ดีขึ้นอยู่ต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะ การสร้างพลังงานไฟฟ้าจากไม้ ต้องเท้าความก่อนว่าการใช้วัสดุธรรมชาตินำมาผลิตเป็นพลังงานเนี่ยมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้หรือว่าแกลบหรือว่าขี้เลื่อย ที่นำมาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตพลังงาน แต่ในคลิปนี้นะคะ จะแตกต่างออกไปไม่ใช่แตกต่างที่ตัววัสดุนะ แต่เป็นวิธีการที่แตกต่างออกไปจากเดิมมากกว่าค่ะ โดยวิธีการที่ว่าคือการเปลี่ยนไม้ให้เป็นฟองน้ำแล้วเราก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากไม้ได้โดยตรงเลยค่ะ โดยเขามีทีมค้นคว้าวิจัยสถาบันวิจัยเนี่ยคิดค้นดัดแปลงทำการบีบอัดไม้ให้ไม้เนี่ยกลายเป็นเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กได้เลย แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าเอาไม้มาบีบอัดกันแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าเลย เพราะว่านักวิจัยเนี่ยเขาจะใช้กระบวนการทางเคมีและชีวภาพ เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าจากฟองน้ำไม้ แล้วก็ใช้ Piezoelectric Effect หรือว่าถ้าให้อธิบายก็คือปรากฏการณ์ Piezoelectric ของไม้ที่จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเมื่อมีการบีบอัดค่ะ ซึ่งตัวแผ่นหรือว่าผลึก Piezoelectric เนี่ยจะสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้เมื่อถูกบีบอัดค่ะ แต่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าตัวแผ่นหรือผลึกเนี่ยสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้อยู่แล้ว แล้วเราจะเอาฟองน้ำไม้มาไว้ทำไม เพราะว่าจริงๆ แล้วไม้ก็มีตัวเอฟเฟกต์นี้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้ต่ำมาก ถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างแรงดันไฟฟ้าได้สูงขึ้นเราก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยให้ไม้สามารถบีบอัดได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ยังอีกสักพักนะคะ กว่าที่เขาจะทำให้เจ้าไม้ piezo เนี่ยนำมา adapt เป็น biosensor หรือว่าวัสดุที่สามารถกักเก็บพลังงานได้ เพราะว่าในการทดลองแต่ละครั้งเขาวัดแรงดันไฟฟ้าที่เกิดขึ้นอยู่ที่ 0.63 กิโลโวลต์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในขนาดเล็กอยู่ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนักวิจัยบอกว่าถ้าเกิดเอาเจ้าพวกเนี้ยมาต่อกัน 30 ชิ้นนะคะ ก็จะสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าเท่ากับที่จะใช้กับจอ LCD 1 จอได้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่น่าสนใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ วัสดุเหล่านี้เราสามารถนำไปประยุกต์ได้หลากหลาย และด้วยความที่เป็นวัสดุธรรมชาติเนี่ยก็จะลดผลเสียในด้านของการกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ วิธีการเนี่ยก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ค่ะ อนาคตพลังงานไฟฟ้ากำลังจะกลายเป็นพลังงานหลักของโลก แทนที่น้ำมันและการผลิตพลังงานแบบเก่าๆ ก็มารอดูนะคะว่ามนุษย์จะสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เยอะขนาดไหน และพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะวกกลับมาทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจาก Think Future ด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครชอบเรื่องราวของเทคโนโลยีแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็จอยกลุ่ม Think Future ชุมชนคนทันโลกอนาคต ส่วน Faster Future คลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง หรือว่ามีวิธีการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบไหนที่ทุกคนสนใจกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ แป๊บนึง เอาใหม่ <laughs> ใช้ไม้ผลิตกระแส เดี๋ยว <laughs> พูดไม่ชัดว่ะความ